ยืนใกล้ชิดติดขอบชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ ยืนใกล้ชิดติดขอบชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ ในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามห้าหกรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางหนองปลาดุกปลายทางสถานีกรุงเทพ จะนำขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สองครับ โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขั้น